นำเสนอตัวเป็นสาย circuit ของเป็น single head นะคะรหัสค่ะจะเป็น ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีตัว chamber มาให้แบบนี้เอาตัวนี้ออกก่อน ง่ายๆเลยค่ะ ดันเข้าไป นี่นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะต่อกับ sterile water ปกตินะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ นี่ก็จะต่อข้อต่อ จะต่อเป็น เป็น บี วี นะคะ เข้าเครื่องเลย ตรงนี้ฝั่งทางเป็น Inspire Port นะคะ พร้อมกับข้อต่อนะคะ ฝั่งนี้จะต่อกับ HEPA นะคะ โอเค ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่ง Inspire Port มันจะต่อสีฟ้าลงหม้อก่อนนะคะ ตรงนี้อะค่ะจะเป็น Single Circuit Single Heat มันก็จะมีตัวที่แบบเราไว้เดนอันนี้โอเคค่ะ อันนี้จะเป็น Expiration Port นะคะ ต่อฝั่งนี้ได้เลย โอเคค่ะ นี่ก็นี่ก็จะต่อกับข้อต่อ ต่อไปนะคะก็จะมาต่อเป็นตัวแจ็คเข้าไป มันจะมีเป็นเขี้ยวนิดนึงนะคะ นิดนึงให้ระวังไว้ ต้องดูดีๆนะคะ โอเค ให้มันเสียงกึกแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อตรงนี้ ต่อข้างหลังได้เลย โอเค สีแบบนี้นะคะ ต่อกับตรงสีขาวอันนี้ค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ ต่อกับตรงนี้ ให้มันเข้าไปตรงกลางนะคะ โอเค แล้วก็เก็บ ต่อไปนะคะ ร้อย มันจะเป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ ดึงออกเสียบ ต่อไปนะคะ เก็บความเรียบร้อยก็ใส่ไปตรงข้อต่อได้เลย โอเคค่ะ single heat เรียบร้อยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ